ดูวัวของเรานะคะ วัวของเราทั้งหลายนอนชุมนุมกัน มีใครมีสตัง ทองอิน แล้วก็ทองอุไรค่ะ เสือของเราแอบนอนดูอยู่ห่างๆเลยลูก เสือแอบนอนอยู่ดูอยู่ห่างๆค่ะสตูลค่ะ สาวน้อยของเราขี้อ้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้อ้อนแม่มากมาย บ้านเราตอนนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าค่ะ ก็มีแต่ความน่ารักของเด็กๆ มีแต่ความน่ารักของเด็กๆส่งให้ดูนะคะ อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งลืมไป เมื่อวานนี้ตอนเย็นแม่กิ่งไปเยี่ยมบุญมีค่ะ ไปเยี่ยมบุญมีมาเนาะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะลงให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง เราตามไปดูบุญมีกันเลยนะคะ บุญมี บุญมีลูก วันนี้แม่กิ่งมาเยี่ยมบุญมีอีกนะคะ วันนี้มาเยี่ยมบุญมี วันนี้คุณหมอเอาผ้า ลองให้เขานั่งนอนแบบนี้ดูค่ะ พลิกให้เขาเนาะ พลิกข้างให้เขา แล้วก็ วันนี้คุณหมอก็เปลี่ยนให้น้ำเกลืออีกข้างหนึ่งค่ะ กับแขนอีกข้างหนึ่ง คุณหมอบอกว่าวันนี้หัวก็สั่นน้อยลงนะคะ หัวสั่นน้อยลง แต่ว่าก็ยังมีสั่นอยู่ แล้วก็เริ่มคุ้นเคยมากขึ้น เริ่มให้เช็ดหน้าเช็ดตา เช็ดตัวมากขึ้น เริ่มหน้าตาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมลูก ฮะ หน้าตาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ น่าจะเริ่มคุ้นเคยกับคนมากขึ้น เนี่ยค่ะ กินได้นะคะ น้องกินได้ ก็ถือว่าโชคดีตรงที่น้องกินได้เนี่ยค่ะ ถือว่า หนูยังมีบุญอยู่นะลูกนะ ถือว่าหนูยังมีบุญอยู่ ที่หนูไม่ถูกทอดทิ้งสักทีเดียวนะลูกนะ ต่อไปหนูก็ไม่ต้องลำบากอีกแล้วนะ นะบุญมี สมกับชื่อบุญมีจริงๆเลยนะคะ ต้องถือว่าบุญมีมีบุญอยู่ ก็เดี๋ยวให้น้องอยู่โรงพยาบาลไปก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า แม่กิ่งจะปฐมพยาบาลไว้ให้ก่อนสักเดือนหนึ่งหรือว่าจะยังไง หรือว่าจะส่งไปให้แม่เกียงเดี๋ยวคุณหมอจะดูอีกทีหนึ่งก่อนค่ะ ดูทำหน้าสิเนี่ยฮะ ดูทำหน้าสิเนี่ยโอ้ยหน้าจงจาน หน้าตาดีขึ้นนะคะดีขึ้น แล้วแต่ว่าขี้ตาน้องจะมีออกบ่อยเห็นน้องเขาบอกเพราะว่าน้องเขาจะเช็ดให้ทุกวันนะคะ แต่ ทำไมลูก ฟ้องอะไรแม่ ฟ้องนะคะ ทำไมลูกบุญมีทำไม บุญมีทำไมลูกบุญมีฟ้องอะไรแม่ลูก เรียกนะคะเรียกเสียงอ่อนเสียงหวานดูเขา ทำไมลูก ดูทำหน้าทำตานะคะน่าสงสาร ทำหน้าทำตาแล้วห้อย เรียกเสียงเบาๆค่ะ บุญมีเอ้ยบุญมี หนู หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวแม่กิ่งกับแม่เกียงจะดูแลบุญมีเองนะ ดูทำหน้าทำตาสิเนี่ยโอ้ยอ้อนนะลูกอ้อน เอ็นดูเอ็นดู ทำหน้าอ้อนนะคะ ทำไมลูก ดู <laughs> ตะแคงคอตะแคงหน้าหน่อย อ๋อจะอ้อนท่าไหนดีนะ เดี๋ยวแม่มาเยี่ยมบุญมีทุกวันนะลูกนะ นะเดี๋ยวแม่มาเยี่ยมบุญมีนะ นะลูกนะ เดี๋ยวแม่มาเยี่ยมมาหาบุญมีบุญมีไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะลูก บุญมีไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะลูกนะยังมีแม่นะลูกนะ มีแม่เดี๋ยวแม่จะมาคอยดูบุญมีนะ ดูทำหน้าทำตานะคะ ให้น้ำเกลือ เห็นแล้วน่าสงสารมากๆเลยค่ะ เห็นหน้าเห็นตาเขาแล้วทำหน้าทำตาแล้วน่าสงสาร ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ นะ